ท่านข้าวจะใต้ข้าเล็กมาแลกกันที่ประชาชนนะครับค้านรับนะครับนะกรณีที่กบน.ปรับลดราคาน้ำมันดีเซลลงอีก50 สตางค์ต่อลิตรนะครับเหลือประมาณ32 บาทต่อลิตรตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเราฟังเสียงประชาชนกันเลยครับ
ปรับลงแล้ว
ยังไม่รู้ที่ครับ
อ๋อซึ่งตอนนี้ลง50 ตังค์นะหนูรู้สึกว่างดีไหม
ครับ ก็ดีครับก็ดี
อยากให้ลงได้ไหม
ถ้าครับถ้าไอ้ดีก็ลงมาวันนี้
ขอบคุณครับ
รู้สึกดีครับน้ำมันถูกลงขับรถไปไหนก็ได้ไกลขึ้นไม่ต้องเสียตังค์มากขึ้น
อยากให้ลงเลยไหมครับ
อยากลงเลยครับ
<laughs> วันนี้พอมันลงมา50 ตังค์มันทำให้เรามีการมีกำลังในการเติมมา
เติมมากขึ้นครับ ได้จำนวนลิตรมากขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายน้อยลง ครับ
ครับนี่คือเสียงของประชาชนนะครับที่เติมน้ำมันจากสถานีบริการน้ำมันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างพึงพอใจถึงผลการประชุมของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเรือกบน.นะครับที่เห็นชอบให้การปรับลดราคาน้ำมันค่ายปลีกน้ำมันดีเซลลง50 สตางค์ต่อลิตรส่งผลในราคาค่ายปลีกดีเซลนะครับอยู่ที่ประมาณ32 บาทต่อลิตรตั้งแต่วันที่15 พฤษภาคมที่ผ่านมาถือเป็นการปรับลดราคาครั้งที่6แล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ทำให้มีการปรับลดราคาดีเซลลงแล้วเนี่ยทั้งเม็ด3 บาทต่อลิตรแล้วนะสาเหตุการปรับลดราคาน้ำมันดีเซลเนื่องจากราคาน้ำมันในตลาดโลกลดลงหลังจากธนาคารกลางสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 นะครับก็ส่งผลต่อราคาน้ำมันดีเซลลดลงจากความกังวลด้านเศรษฐกิจซึ่งส่งผลต่อการใช้น้ำมันโลกด้วยโดยราคาน้ำมันดีเซลต่ออยู่ที่ 86.42 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลลดลง 10.70 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงของไทยเองก็มีสภาพคล่องดีขึ้นปัจจุบันฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงติดลบอยู่ราวประมาณ 79,000 ล้านบาทแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบเนี่ยประมาณ 32,500 ล้านบาทบัญชีก๊าซและก็ LPG ติดลบประมาณ 46,746 ล้านบาทนั่นเองครับ
ค่ะในขณะที่นางกนกวรรณสุภาสานค่ะผู้จัดการสถานีบริการน้ำมันปตท.บางใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีปั๊มนี้เป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ค่ะมีถึง8หัวใจแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาทั้งวันค่ะรวมไปถึงเป็นปั๊มเก่าแก่ของจังหวัดกันมองว่าการปรับลดน้ำมันเนี่ยเป็นผลดีต่อผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการค่ะเพราะว่าผู้บริโภคก็จะได้น้ำมันมากขึ้นส่วนผู้ประกอบการก็ขายน้ำมันได้เพิ่มขึ้นเช่นกันเดี๋ยวฟังเสียงผู้จัดการกันแรกค่ะ
ลูกค้าเยอะมากขึ้น ค่ะจากที่ว่าเติมแบบเหมือนกับ เนี่ยก็ใช้ลูกค้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะ
จากอาจจะเคยเติม500วันนี้อาจจะเติม
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเต็มถังหรือว่าพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ในส่วนของการให้บริการของเราที่ปั๊มบางใหญ่นี้เราเปิดบริการมานานแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นไงลูกค้าเป็นไง
นานแล้วค่ะ ก็ลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้าประจำอะค่ะ
ในส่วนของรถบรรทุกนะครับ
รถบรรทุกก็มีบ้างนะคะแต่ว่าบางทีก็เป็นรถ บรรทุกก็แล้วแต่ค่ะตามช่วง แต่มันก็มีเข้ามาตลอดอะค่ะรถบรรทุก
พูดถึงการที่ปรับลดลงมานี่มันส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการไหม
ไม่มากนะคะเพราะว่าอาจจะว่าเราขายจำนวนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้มาตอนนี้คือลูกค้าเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับราคาน้ำมันลง50 ตังค์ต่อลิตรนะครับตั้งแต่วันที่15ที่ผ่านมาครับคนเติมก็บายใจขึ้นคนขายก็ไม่ได้เดือดร้อนนะเพราะขายได้มากขึ้น
ค่ะ นั่นแหละค่ะก็ถือว่าแบ่งเบาค่าใช้จ่ายไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะ